สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปวันนี้นะคะ จริงๆ แอนมาชวนเพื่อนๆทำขนมปัง เป็นขนมปังแซนด์วิชที่ทำในหม้ออบ DIY เหมือนเดิม แต่ว่าวันนี้แอนจะทำเป็นโฮลวีต ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้เพื่อนๆนะคะ จากสูตรที่แล้วที่ผสมแป้งขาวไป แต่ก่อนจะไปทำกันเนี่ย แอนมาขายของนิดนึง จริงๆไม่ใช่ของแอนนะคะ คือมาช่วยประชาสัมพันธ์ให้เพื่อนชาวฟิลิปปินส์ เขาทำขนมขายค่ะ ก็จะเป็น เขาจะมีชื่อไว้ด้านล่างนะคะ แอนไม่แน่ใจว่ามันจะกลับด้านหรือเปล่านะคะ แต่ว่าเดี๋ยวแอนจะพิมพ์รายละเอียดเนี่ยไว้ให้ใน ช่องคำอธิบายได้ด้านล่างคลิปอีกทีนึง ขนมเขาเป็นขนมปังสัญชาติฟิลิปปินส์นะคะ ทั้งหมดเลยเมื่อวานนี้ ตัวนี้ชื่อ มันเน่ มันเน่ มันนี่ แอนไม่แน่ใจว่าแอนออกเสียงถูกไหมนะคะ เพราะว่ามันเป็นภาษาอังกฤษของคนฟิลิปปินส์ แล้วตัวนี้ นี่ค่ะ Pandesal อันนี้แอนชิมไปแล้ว อันนี้แบบไม่มีไส้นะคะ ตัวนี้กับอีกตัวหนึ่งจะคล้ายกันกับตัวนี้นะคะ แต่ว่าตัวนี้ชื่อ Spanish Bread ซึ่งตัวนี้มีไส้นะคะ ตัวนี้กินกับกาแฟตอนเช้าอร่อยมากเลยค่ะ ทีนี้เนี่ยคือเขาทำแล้วนัดรับตามตาม บี ที เอส นะคะทำ บี ที เอส Station แล้วก็มีส่ง Grab มีส่งอะไรด้วย แล้วที่น่าสนใจคืออันนี้ Peanut Butter ค่ะเนยถั่วของเขาจะเป็นแบบ creamy นะคะ creamy ขนาดไหนให้เพื่อนดูนี่ค่ะ จะเป็น creamy มาก แล้วเดี๋ยวจริงๆเขามีขนมอีกหลายตัวนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าเดี๋ยวแอนจะพิมพ์ทุกอย่างรายละเอียดทุกอย่างไว้ให้ใต้คลิปอีกทีนึงนะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็สามารถติดต่อเขาไปได้เลย แล้วก็ นัดรับนัดเจอกัน คือเขาเน้นทำสดใหม่นะคะ คือทำทำวันนี้ส่งวันนี้เลยอะค่ะ คุยกับเขามาแล้ว คือเขาไม่อยากส่งเคอรี่ไม่อยากส่งอะไร เขาอยากทำเช้าวันนี้แล้วนัดส่งเที่ยงส่งบ่ายแบบนี้ค่ะ โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปทำขนมปังของเรากันเลย ไปค่ะ วันนี้จะให้เพื่อนๆดูยีสต์ด้วยนะคะ พอดีเพิ่งซื้อมาใหม่ พอดีมีเพื่อนๆถามหลายครั้งแล้วว่าแอนใช้ยี่ห้ออะไร แอนใช้ทุกยี่ห้อนะคะ ขอให้มันเป็นอันนี้ค่ะ Instant Yeast นะคะ ซึ่งยี่ห้อนี้แอนก็ใช้ครั้งแรกเหมือนกันค่ะ ปริมาณส่วนผสมเดี๋ยวแอนจะพิมพ์ไว้ให้ล่างคลิปเหมือนเดิมนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe อ่าแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะเพื่อนๆ ก่อนอื่นก็ผสมของแห้งก่อนค่ะ เกลือนมผงแป้ง ยีสต์นะคะ แป้งเนี่ยแอนใช้เป็นแป้งโฮลวีตเนื้อละเอียดอ ของอินเดียตัวที่ใช้ประจำนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ใส่น้ำผึ้ง ส่วนน้ำเนี่ยแอนใช้เป็นน้ำเย็นนะคะ น้ำที่ออกมาจากตู้เย็นนั่นแหละค่ะ เนี่ยค่ะ ก็ค่อยๆผสมลงไป น้ำอย่าเทครั้งเดียวหมดนะคะ เพราะว่าเราอาจจะใช้ไม่หมดก็เป็นได้ หรือว่าใช้อาจจะใช้เยอะกว่าที่เตรียมมา คือแล้วแต่อะค่ะ เนี่ยค่ะ คนผสมไปเรื่อยๆ ถ้ามันยังแห้งก็ เติมทีละนิดนะคะ เนี่ยค่ะ ค่อยๆผสม ค่อยๆนวดไปเรื่อยๆนะคะ ถ้ารู้สึกว่าแห้งไปก็เนี่ยค่ะ หยอดทีละนิดแบบนี้ค่ะ แล้วก็นวดต่ออีกหน่อย แล้วถึงจะ ใส่น้ำอีก คือแอนอะตวงน้ำมา สามร้อย สามร้อยห้าสิบ มิลนะคะ แอนใช้ไปจริงๆก็ สามร้อยยี่สิบ แต่ตวงมาเผื่อไว้อะค่ะ นี่ค่ะ จนผสมได้ที่แบบนี้นะคะ ก็ปิดแรปพักไว้ สิบห้า นาทีค่ะ แล้วเดี๋ยวค่อยมานวดกัน ครบ สิบห้า นาทีก็มาใส่น้ำมันมะพร้าวนะคะ แล้วก็นวด หรือถ้าเพื่อนๆอยากจะใส่เนย ตรงนี้ก็ใส่เนยได้นะคะ ถ้าใส่เนยก็ใส่ประมาณ สามสิบ กรัมอะค่ะ แอนใช้เป็นน้ำมันมะพร้าวแทนค่ะสูตรนี้ หรือถ้าเพื่อนๆอยากจะใช้เป็นน้ำมันอย่างอื่นก็ได้เหมือนกันนะคะ ใช้น้ำมันมะกอก น้ำมันทานตะวัน คาโนล่า อะไรแบบนี้ค่ะ นวดจน น้ำมันซึมเข้าในแป้งหมด แล้วเราก็มานวดต่อบนบอร์ดนะคะ สูตรนี้ไม่ได้โรยแป้งนะคะเพื่อนๆ นวดไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเขาก็ไม่ติดมือเอง ช่วงแรกๆติดมือนิดนึงนะคะ แอนก็ใช้วิธีนี้ค่ะ นวดสลับกับฟาดนะคะ ก็จะติดมือน้อยลง ใช้เวลานวดทั้งหมดประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ เนื้อเนียนดีแล้วก็ใส่กลับลงในชาม ปิดแรปพักไว้รอบนี้จะพักให้ขึ้นเป็นสองเท่านะคะ ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะ นี่ค่ะ พอขึ้นเป็นสองเท่าแบบนี้นะคะ เราก็จะกดเอาลมออกนะคะ แล้วก็ตัดแบ่งเป็นสี่ก้อน แอนจะบอกเพื่อนๆว่าพิมพ์ที่แอนใช้วันนี้ค่ะ คือ สำหรับสูตรนี้ควรจะใช้พิมพ์เล็กกว่านี้นะคะเพื่อนๆ คืออันนี้มันเป็นพิมพ์เดียวกับที่แอนใช้ขนมปัง แซนด์วิชสูตรที่เป็นแป้งขาวเนาะ อันนั้นจะขึ้นเต็มพิมพ์ แต่ว่าสูตรนี้ค่ะ ด้วยความที่เป็นแป้งโฮลวีตเนี่ยเขาขึ้นไม่เต็มพิมพ์นะคะเพื่อนๆ รอบหน้าถ้าแอนทำอีก แอนจะใช้พิมพ์ สี่คูณแปดของแอนนะคะ ถ้าพิมพ์อันนั้นจะพอดี เนี่ยค่ะ ตัดแบ่งสี่ สี่ลูกนะคะ แล้วก็คลึงเป็นกลมๆ เสร็จก็วางพักไว้นะคะ สิบห้า นาที เสร็จแล้วก็มาขึ้นรูปค่ะ ขึ้นรูปเหมือนที่แอนขึ้นประจำนะคะ ก็คือรีดออกแล้วก็พับสองด้านเข้ามาแล้วก็ม้วนไป พิมพ์เนี่ยทาแอนทาด้วยน้ำมันมะพร้าวนะคะ เนี่ยค่ะ พับแบบนี้ เนี่ยถ้าถ้าพิมพ์อันเล็กอะค่ะ พิมพ์สี่คูณแปดของแอน น่าจะขึ้นพูนแบบสวยเลย เดี๋ยวรอบหน้าแอนจะแอนจะใช้พิมพ์ตัวนั้นดู เพราะว่ารอบนี้แอนไม่แน่ใจว่าเขาจะขึ้นแค่ไหนเนาะ แอนใช้ใช้แป้งโฮลวีตตัวนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครั้งแรกค่ะ เพื่อนๆที่ทำขนมปังนะคะ ปกติใช้เขาทำอ่า แผ่นตอร์ติญ่าเนาะที่ใช้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เนี่ยค่ะ ก็ม้วนม้วนม้วนเข้าไปแบบนี้ ทำเสร็จหมดแล้วก็ใส่ลงในพิมพ์แล้วก็ปิดแรปพักไว้อีกรอบหนึ่งนะคะ รอบที่สองแอนก็พักไว้หนึ่งชั่วโมงเหมือนกันค่ะเพื่อนๆแล้วก็เข้าอบ วันนี้ค่ะเวลาที่อบเนี่ยก็หนึ่งชั่วโมงพอดีนะคะ ใช้เวลาอบหนึ่งชั่วโมง เนี่ยค่ะพอถึงเวลาที่เขาขึ้นนะคะหนึ่งชั่วโมงผ่านไปเขาขึ้นแค่นี้เองค่ะจริงๆไม่ต้องปิดฝาก็ได้นะคะไม่ต้องปิดฝาอบก็ได้คือแอนอะตอนแรกแอนปิดฝาใช่ไหมคะตอนเข้าไปอบก็วอร์มหม้อเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆวอร์มหม้อประมาณห้านาทีสิบนาทีเหมือนเดิมนะคะแล้วก็ลงไปอบตอนแรกแอนปิดฝาพอประมาณครึ่งทางอะค่ะแอนเปิดฝาออกแอนไม่ได้ถ่ายคลิปไว้นะคะ นี่ค่ะพอพอขนมปังลงไปแล้วเราก็จะเบาไฟนะคะลดไฟเป็นประมาณนี้แล้วก็ใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงพอดีนี่ค่ะสุกแล้วก็สีไม่เข้มนะคะข้างบนจะสีไม่เข้ม พักไว้บนบนตะแกรงในพิมพ์อะค่ะสักประมาณสิบนาทีเนาะแล้วก็มาเคาะ แล้วก็เอาขนมปังออกพักไว้ให้เย็น แล้วก็มาหั่นค่ะ เขาก็โอเคนะคะไม่นุ่มมากค่ะเพื่อนๆไม่นุ่มมากแต่ว่าทำขนมปังแซนด์วิชได้แล้วก็ เอาไปปิ้งทาเนยถั่วอะไรอย่างเงี้ยค่ะโอเคเลยเนื้อจะแน่นกว่าแบบขาวอยู่แล้วเนาะเพราะว่าเป็นโฮลวีตแต่เป็นโฮลวีตเนื้อละเอียดซึ่งก็โอเคอยู่แหละ โอเคค่ะเดี๋ยวคลิปนี้ไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ